สวัสดีค่ะ ครัวบ้านนอก by แม่ลูกวันนี้เสนอเมนู กุ้งลวกน้ำจิ้มถั่วตัดนะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะล้างกุ้งนะคะ โดยใช้ น้ำมะนาวบีบ ลงไปนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่านะคะ แช่ไว้สัก สิบถึงสิบห้า นาที นะคะ ต่อไป ต้มน้ำให้เดือดนะคะ ใส่กุ้งที่เราแช่น้ำมะนาวไว้เมื่อกี้นะคะ ลงไป ก็ ลวกกุ้งประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ พอกุ้งกลายเป็นสีส้ม ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว ต่อไปเรามาทำน้ำจิ้มกันนะคะ น้ำจิ้มก็จะมีพริก เทียมชีถั่วตัดนะคะ แล้วก็มะนาวผ่าซีก น้ำปลา น้ำตาลทราย น้ำต้มสุก ขั้นแรกก็ ใส่พริกลงไปประมาณ เจ็ดแปด เม็ดค่ะ กระเทียมประมาณ ห้ากลีบนะคะ แล้วก็โขลกให้ละเอียด ใส่น้ำตาลไปด้วยจะได้โขลกง่ายนะคะ โขลกแล้วก็ใส่ถั่วตัด ถั่วตัดเราจะนำไปทุบให้ละเอียด เพื่อเวลาเราโขลกมันจะได้ละเอียดง่ายขึ้นนะคะ โขลกไปเรื่อยๆจน ละเอียด เราก็ใส่น้ำต้มสุกลงไปประมาณ สี่ ช้อน ผสมให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็ตักใส่ ถ้วยน้ำจิ้มนะคะ ปรุงรส ด้วยน้ำมะนาว ชอบเปรี้ยวใส่ เยอะนะคะ ประมาณ สามสี่ สิบ ก็พอนะคะ น้ำปลาสองช้อน เสร็จแล้วก็โรยหน้าด้วยผักชี เพื่อความสวยงาม เสร็จแล้วค่ะ กุ้งลวกน้ำจิ้มถั่วตัด พร้อมเสิร์ฟค่ะ